ผมออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา หรือจังหวัดโคราชที่หลายๆคนเรียกกันจนติดปากไปแล้ว จังหวัดที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน และเป้าหมายแรกของผมในวันนี้คือปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย โบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้นตามความเชื่อของผู้คนในอดีต หนึ่งความเชื่อและความลับของปราสาทแห่งนี้ คือการสร้างปราสาทหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งต่างจากการสร้างปราสาทอื่นๆที่มักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สันนิษฐานว่าเพื่อให้สอดรับกับเส้นทางที่ตัดมาจากเมืองโสธรปุระ เมืองหลวงของอาณาจักรเขมร ซึ่งเข้าสู่เมืองพิมายจากทางด้านทิศใต้ โบราณสถานที่ผสมผสานศิลปะแบบบาปวนและศิลปะแบบนครวัดไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว และเก็บซ่อนเรื่องราวต่างๆของผู้คนในอดีตไว้มากมาย เสาและหินขนาดใหญ่ถูกประกอบร่างสร้างเป็นปราสาทหินที่งดงาม ในยุคที่เทคโนโลยีเป็นเพียงแค่ความฝัน โบราณสถานที่อายุหลายร้อยปี เป็นหนึ่งความเชื่อที่คอย support ความคิดของผมว่า เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบ 100% ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา พื้นที่โดยรอบของปราสาท จากการมองด้วยสายตาทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าต้องให้เดินสำรวจทั้งหมดคงต้องใช้เวลาทั้งวันแน่ๆ ผมมุ่งหน้าสู่ใจกลางของปราสาทหลัก ซึ่งตามความเชื่อคือปราสาทที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกของสวรรค์ ผมเดินสำรวจบริเวณรอบปราสาทดูได้สักพัก ก็ต้องสะดุดตากับป้ายที่เขียนว่า ห้ามปีนป่ายโบราณสถาน เป็นป้ายเตือนที่เห็นแล้วเข้าใจได้ไม่ยาก แต่คงจะใช้ไม่ได้ผลกับเจ้านกพิราบกลุ่มนี้ สำหรับผมนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ผมมองว่าแม้แต่มนุษย์เราที่ถูกแบ่งแยกด้วยยุคสมัย ก็ไม่สามารถอ่านและแปลความหมายของอักษรที่ถูกสลักลงบนแผ่นจารึกได้ทุกคน เราเลือกเรียนรู้ในสิ่งที่เราอยากจะรู้ เราเลือกเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะเข้าใจ และเราเลือกเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่อ ผมบอกลาปราสาทหินขนาดใหญ่ ทั้งที่ในใจอยากอยู่ดูอีกสักพัก แต่ในวันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากจะไป กับระยะทาง 130 กิโลเมตรที่อยู่ห่างจากที่นี่ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาจะบ่าย 3แล้ว ผมมุ่งหน้าสู่กังหันลมเขายายเที่ยง เป็นหมุดหมายสุดท้ายของวันนี้ แดดของประเทศไทยแม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว ก็ทำเอาผมร้อนจนต้องจอดพักอยู่บ่อยเหมือนกัน และดูเหมือนว่าจะทำให้ผมไปถึงกังหันลมเขายายเที่ยงช้ากว่าที่ควรจะเป็น ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป กับคนที่ไร้สติเลี้ยวผิดๆถูกๆ เพียงเพราะอยากจะไปถึงจุดหมายให้ทันเวลา อย่างน้อยก็คงจะได้ถ่ายภาพกังหันลมในช่วงเวลาที่ยังพอมีแสงสว่างเหลืออยู่บ้าง เป้าหมายที่ดูเหมือนจะสำเร็จกับการได้ถ่ายภาพกังหันลมเพียงหนึ่งภาพ แม้จะเป็นเพียงภาพถ่ายจากด้านนอก ผมทิ้งเรื่องราวของกังหันลมเขายายเที่ยงไว้ที่วันนี้ ก่อนที่วันหน้าจะหาโอกาสกลับมาใหม่ ในตอนนี้ผมควรจะหาที่พักเพื่อชาร์จแบตให้กับตัวเองให้พร้อมกับวันใหม่ในรุ่งเช้า ผมเปิดเพลงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสนุกกับวันใหม่ และกำลังพยายามกลบเกลื่อนเรื่องราวของวันวาน เสียงเพลงถูกปิดลงด้วยความงามและความสงบที่อยู่ตรงหน้า ช่วงเวลาเช้าดูเหมือนว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่กลุ่มที่เดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้ และถือเป็นโชคดีของผมที่ได้เห็นน้ำใสขนาดนี้เป็นครั้งแรก เดินเล่นได้สักพัก เราสองคนก็ตัดสินใจลงเรือแบบงงๆ ทั้งที่ไม่มีใครพายเรือเป็นเลยสักคน
พายเป็นแล้วชิวเลยเนี่ย <laughs> แรกๆเราก็งงนะครับธรรมดาแหละทุกคนไม่เคยพาย พอเรารู้หลักปุ๊บก็สบายแล้ว
ไม่ค่อยมีคนพายเหรอครับ
โอ้เพียบเลยครับไม่เรามาเช้าไง
หรือว่า อันนี้เช้าเหรอครับ
ใช่ ก็เราเปิด9 โมงอ่ะ
อ๋อเปิด9 โมงเหรอครับผมนึกว่าเปิด8:30
ใช่ ไม่ใช่ครับ8 โมงครึ่งนี่กำลังเอาเรือลงครับ
อ๋อกำลังเตรียม
9 โมงนี่ได้พายครับ ส่วนมากเขาชอบมาเช้าๆครับมันจะได้บรรยากาศครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์นี่โหเต็มคลองอย่างกับขี่รถคาร์บัมเลยอะอย่างเมื่อวานนี้กับเมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนนะจะ ชนกันซาสาดเลยเพราะว่าของพี่ก็32 ลำใช่ป่ะแล้วมีอีกท่าหนึ่งอีกอันนั้นก็เยอะ เขาจะพายน้ำเส้นเดียวกัน มันก็ ถ้าเรา มาสายนะมันก็ไม่ได้ความเป็นส่วนตัวนะ สรุปงูเราไม่ดูใช่ไหม ดูไหม เนี่ยบนหัวเรา
<laughs> เออ
งูเหลือมนะ
เอ้ยจริง
จริงก็ของจริงไงวะ
อ๋อตัวเล็ก
มันนอน 3 วันนี่ละเพราะว่าวันแรกมันนอน ตัวสัมโปรตีนเราใช่ป่ะ พอวันสองวันสามมันเริ่มอืดแล้วมันกินสัตว์เข้าไปข้างในแล้ว
อ๋อ
มันก็เริ่มอืดข้างในท้องมันนี่ก็ตัวเป่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันพอเริ่มย่อยปุ๊บมันก็ไป
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอครับ
ใช่ใช่พวกงูเหลือมจะเป็นอย่างเงี้ยงูเหลือมงูหลามอ่ะพอมันกินอะไรอิ่มมันก็จะนอนนิ่งเนาะมันอยู่ได้เป็นอาทิตย์อ่ะ พอมันเริ่มย่อยมันก็ไป พอมันเริ่มใหญ่ใช่ไหมตอนน้อยมันก็กินพวกสัตว์เล็กใช่ไหม พอมันเริ่มใหญ่มันก็กินลูกค้าเนี่ยมาพายเรือ
<laughs>
<laughs> เอามันก็เริ่มกินสัตว์ใหญ่ขึ้นแล้วทีนี้ เนี่ย เรามองไปเนี่ย เห็นเปล่าเหมือนกิ้งก่าเห็นไหมนอนอยู่เนี่ย เห็นไหมนอนตัว เขียวๆอ่ะ นี่ เราเห็นกิ่งไม้ที่มันโค้งมาอย่างงี้ไหม เหมือนต้นกระถินน่ะ
อ่าครับ
ปุ๊บเรามองขึ้นมาจากทางโค้งขึ้นมาประมาณ2 เมตรเจอตัวพอดีเลย
เห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหม เนี่ยไอ้กิ่งไม้ แดด
อ๋อเจอแล้วครับไปมองอีกกิ่งหนึ่งที่มันโค้งๆเลย
เห็นยัง แกะกิ่งโค้งเนี่ยกิ่งเนี่ยปุ๊บเห็นไหมเขาจะนอนนิ่งอย่างนี้ เขาเรียกตะกองครับ มุดน้ำได้นะ
ผมจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับคนแปลกหน้าที่แม้แต่ชื่อก็ยังจะลืมถาม บทสนทนาถึงแม้จะเป็นเพียงเรื่องง่ายๆ แต่มันก็ทำให้ผมยิ้มไปหัวเราะไปในช่วงเวลาสั้นๆที่อยู่บนเรือลำเล็กๆ พี่ชายที่ดูเหมือนจะเป็นมากกว่าไกด์สอนเราพายเรือได้จนจบเส้นทาง ถึงแม้เราสองคนจะชนหินไปจนนับครั้งไม่ถ้วนก็ตาม อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สารตั้งต้นที่ทำให้เราสองคนต้องลางานและขึ้นมาอยู่บนเจ้าสองล้อในเวลานี้ ถ้าเกิดต้องให้พูดแบบเว่อร์ๆนี่เป็นอุทยานแห่งชาติที่แรกในประเทศไทย และมีพื้นที่ขนาดใหญ่ครอบคลุมไปถึง 4 จังหวัด การวางแผนจึงถือเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาทันทีในวันนี้ ผมเลือกเดินทางมายังน้ำตกเหวนรกเป็นที่แรก น้ำตกที่เคยได้ยินแต่ชื่อกับภาพที่เห็นในอินเทอร์เน็ตเพียงเล็กน้อย ดูเหมือนว่าผมจะถูกต้อนรับด้วยพนักงานจำเป็นจากที่นี่ พนักงานลิงน้อยที่เอาแต่ปีนป่ายต้นไม้และดูเหมือนจะไม่ได้สนใจนักท่องเที่ยวแบบผมเลย มันช่างเป็นภาพที่บ่งบอกว่าผืนป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากแค่ไหน ระหว่างทางเดินที่เรียบง่ายทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยว่าชื่อน้ำตกเหวนรกมาได้ยังไง มาจากน้ำตกที่มีความสูงมาก หรือทางเดินที่มีความชันมากกันแน่ ทางเดินลงไปน้ำตกถึงแม้จะเป็นบันไดที่สามารถเดินลงได้แบบไม่อันตราย แต่ความชันระดับนี้ก็ทำให้ต้องเดินเกร็งเท้าและต้องพักอยู่เป็นระยะอยู่เหมือนกัน เมื่อถึงน้ำตกคำว่านรกที่ผมสงสัยก็หมดไป เพราะภาพที่อยู่ตรงหน้าเรียกได้ว่านี่เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่กำลังตามหา ดูเหมือนว่าผมจะมีเวลาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนัก เพราะยังเหลืออีกหลายที่ที่อยากจะไปให้ถึงในวันนี้ ระยะทาง 27 กิโลเมตร กับถนนที่มีความคดเคี้ยวและขึ้นเขาลงเขาตลอดเส้นทาง ก็ทำเอากินเวลาเที่ยวของวันนี้ไปเยอะพอสมควร จนทำให้เราต้องคิดและเปลี่ยนแผนเหลือแค่ที่ที่อยากจะไปจริงๆแทน แต่ถ้าให้พูดตามตรงก็อยากไปในทุกๆที่ที่วางแผนมาจริงๆ น้ำตกเหวสุวัตกับเส้นทางเดินลงที่ไม่ได้ต่างจากน้ำตกเหวนรกมากนัก ผมคิดว่าตัวเองมีเวลาที่จะอยู่ที่นี่มากพอและสามารถชมแสงสุดท้ายของวันได้ แต่ดูเหมือนว่าตามระเบียบแล้วน้ำตกเหวสุวัตจะปิดให้บริการเข้าชมในเวลา 5 โมงเย็น ซึ่งดูเหมือนว่าผมจะเหลือเวลาอยู่ที่นี่อีกไม่มากนัก ทุกครั้งที่อยู่ในสถานที่ที่สวยงามและรู้ตัวว่าเหลือเวลาอีกไม่มากนัก มันช่างทำให้ผมอยากจะมีพลังวิเศษที่สามารถหยุดเวลาและอยู่ในสถานที่นี้จนกว่าจะพอใจ แต่ฝันนั้นก็ถูกปลุกด้วยเสียงของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ตะโกนเข้ามาว่า
เหลือเวลาอีก 5 นาที ให้ทุกคนรีบถ่ายภาพและออกจากน้ำตกแห่งนี้ได้แล้ว มันช่างเหมือนเสียงของนาฬิกาปลุกที่ชอบปลุกเราในช่วงเวลาที่กำลังฝันดี
ผมขับรถออกมาเหมือนกับคนที่ไร้จุดหมาย เพราะคิดว่าที่อื่นๆในอุทยานก็คงจะปิดให้บริการเข้าชมเหมือนๆกันในวันนี้ แต่จากการหาข้อมูลดูเหมือนว่าจะยังมีอีกหนึ่งที่ที่ยังเปิดให้บริการอยู่ในช่วงเวลานี้ อ่างเก็บน้ำสายศรกับตัวเลือกที่เหมือนจะถูกบังคับให้มา แต่กลับดูเหมือนว่าผู้คนส่วนมากจะให้ความสนใจกับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ ช่วงเวลาที่สีของท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนกว่าแสงของพระอาทิตย์จะหมดไป และถูกทดแทนด้วยแสงของดวงดาวนับล้านดวง ผมมองย้อนกลับไปว่าวันนี้เราเจออะไรมาบ้าง มันแทบจะเป็นทริปที่ได้นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์มากกว่าการได้นั่งชมความงามของธรรมชาติ ระหว่างทางมันมีทั้งความสุข ความเศร้า และความผิดหวังที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้ผมจะขอเก็บเอาไว้เล่าให้หลายๆคนฟัง ว่านี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในฉบับของผมเอง